สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขสุขคนค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับ สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ วัดป่า บ้านโนนวัดป่าโนนหนองคูนะคะ ทุกคนค่ะซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็มาผูพาเหตุภาษาอยู่หม่องนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ศิริพรน้อยสมบูรณ์จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปชมนะคะ ความสวยงามของวัดเนาะพี่น้องเนาะไป
ค่ะวันนี้เราก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะมาเดินชมนะคะวัดป่าซึ่งเป็นสถานที่เพิ่นปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้สร้างองค์พญานาคนะคะไว้ให้ญาติโยมให้สานุศิษย์ได้ เคารพกราบไหว้บูชาเนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ต้องมากราบไหว้บูชาขอพรณสถานที่แห่งนี้เป็นประจำนะคะเมื่อนี้เดี๋ยวสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะจะพา พ่อแม่พี่น้องค่ะ ย่างชมบรรยากาศอันความร่มรื่นอันความสวยสดงดงาม ของบริเวณสถานที่ปฏิบัติธรรมวัดป่าของเพิ่นกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะไปเดี๋ยวเราพากันไปชมกันเลยจ้าพร้อมกับฟังเสียงบรรเลงม่วนๆไปนำคลิปของเรากันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งลานงามวิลาสคำสอนกลอนพญา เปื้อนโลกาเทียมทันเทียบสองฟังทำนองไพเราะสานอธรรม สาธุสาธุขอบูชา สาธุทวงมาลาทรงกลิ่นหวนไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทานโรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโพยภัยสุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ พาทุกๆท่านนะคะ มาชมบุญบารมีนะคะของวัดป่านะคะ ทุกคนค่ะซึ่งเพิ่นก็จะสร้างนะคะ เป็นองค์ปู่พญานาคนะคะ ทุกคนค่ะ พร้อมด้วยมีองค์แม่ตะเคียนนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆนะคะให้กับ สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อค่ะเด้อนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวศิริพรจะมาพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเที่ยวมาชมอีกนะคะ ทุกคนค่ะจะไปเที่ยวจุดใดนั่นหรือ เป็นหม่องใดนั่นหรือเป็นคลิปแบบไหนนั้น เดี๋ยวมารอรับชมนะคะ ขอบคุณทุกยอดกำลังใจยอดคอมเมนต์ยอดไลค์ยอดแชร์ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ